มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณยายสุดช้ำเงินสด 1 ล้านบาทและทองถูกไฟไหม้ค่ะ เมื่อเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 20 ตุลาคม 64 ร้อยตำรวจโทวายุพงศ์ปาปะโม รองสารวัตรสอบสวนสภ.ศรีสงคราม จังหวัดนครพนม รับแจ้งเหตุไฟไหม้บ้านในพื้นที่ชุมชนเหล่าหมู่ที่ 4 ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งมีจำนวนหลายหลัง จึงประสานเจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ร่วม 10 คัน ระดมรถน้ำดับเพลิงเข้าควบคุมเหตุค่ะ โดยในเกิดเหตุนะคะ พบชุมชนบ้านไม้2ชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้สภาพติดกัน ไฟกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ลุกลามรวมถึง 5 หลังนะคะ เนื่องจากสภาพบ้านไม้เก่าค่ะทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี และชุมชนแออัดด้วย เป็นอุปสรรคในการนำรถดับเพลิงเข้าไปควบคุมเหตุ ใช้เวลานานนับชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ แต่ว่าสภาพบ้านถูกเพลิงลุกลามไหม้เสียหายทั้งหมดรวม 5 หลังนะคะ ส่วนใหญ่ทรัพย์สินของมีค่าถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด เจ้าหน้าที่จึงต้องตรวจสอบเก็บหลักฐานประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมาย เบื้องต้นคาดว่ามาจากสาเหตุไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งจะได้สอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 4-5 ล้านบาท ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เร่งดูแลช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่เบื้องต้นค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์นะคะได้เล่าว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด คาดว่าไฟฟ้าลัดวงจรดังขึ้นจากบ้านของนางคำบู่คำลือ อยู่บ้านเลขที่ 46/2 หมู่ที่ 4 บ้านเหล่า ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม ซึ่งระหว่างเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ ออกไปนอนสวนยาง หลังเพลิงลุกไหม้ค่ะ ชาวบ้านจึงช่วยกันพยายามหาทางดับไฟแต่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ ด้านนางสุมาลี สมรฤทธิ์อายุ 61 ปีนะคะ หนึ่งในผู้เสียหายกล่าวว่าขณะกำลังนอนหลับอยู่ได้ยินเสียงไฟไหม้ จึงเรียกลูกสาวกับให้หลายคนลงมาจากบ้านและช่วยกันดับไฟ แต่ไม่สามารถนำทรัพย์สินของมีค่าออกมาจากบ้านได้นะคะ เหลือเพียงเสื้อผ้าติดตัว ที่สำคัญมีเงินสดอีกจำนวน 1 ล้านบาท ทองคำ 5 บาทที่เก็บเอาไว้ในตู้ ซึ่งได้มาจากการสะสมมาทั้งชีวิตสุดท้ายวอดไปกับกองเพลิงค่ะ รวมไปถึงทรัพย์สินของมีค่าทางบ้านไม่มีเหลือต้นค่ะด้านนายสุบินสมรฤทธิ์นายกเทศบาลตำบลนาคำร่วมกับฝ่ายปกครองทหารตำรวจได้นำถุงยางชีพน้ำดื่มไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในเบื้องต้นก่อน และจะได้ประสานขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานอื่นๆนะคะ พร้อมเปิดบัญชีรับบริจาคต่อไป อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ได้รับความเสียหายทุกหลังคาเรือนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ